พวกเขาแก๊งนางฟ้า
ยะ
กับนักร้องหลงขี้ค่ะ
ขอบคุณมันหักบอดน้อยอาอายนะครับ
ขอบคุณมาลัยสองพวงนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่อ้อนะครับน้องวาซอด้วย
ค่ะคุณย่า
ฮะ
วันนี้หนูหลงคีย์อ่ะ
โอ้ยมาบอกกับลูกค่ะนางฟักกับลูกว่าหนูหลงขี้ค่ะลูก
ปกติมันจะขึ้นว่า
เอ
พวกเขาแก๊งนางฟ้า แต่ว่าหนูไปขึ้น พวกเขาแก๊งนางฟ้า
ย่านแต่เสียงว่าสูง
อย่าบอกแล้วเวลาขึ้นคอนเสิร์ตให้ร้องเพลงตัวเองก่อน เพราะว่ามันจะจำว่าเราร้องเคยร้องยังไงเข้าใจไหม
ลงเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ย
เอามวนต่อแล้วค่ะ เอามวนกระต่อกับนักร้องหลงขี้ค่ะ
ขอเสียงแม่ห้างดังๆแน่เร็ว
เฮ้ยแม่ห้างสมแม่ห้างสมเด็จหลายบ่เนาะ
ปลื้มจังเลยที่เราเอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็ว่าก็มนมนใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่หังน้อยปลดไปซอยจังอ่อยกังกอก็เลยคิดดักสิโนบอกกล่าวไว้ใจอ้อยในตัวเอง แม่หังยังเฮาจึงได้แต่ปองสงสารตัวเองที่มาจะแค่จำแช่แค่แต่ปฏิ